แฟนเขานี่น่ารักที่สุดเลย ทำแซนด์วิชก็อร่อย
แฟนเขากินอะไรก็ดูอร่อยไปหมด เดี๋ยววันหลังเขาทำให้กินอีกนะ เออ ถึงเวลางานแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นเขามารับนะครับ
ขอบคุณนะคะ ตั้งใจทำงานขับรถดีๆด้วยล่ะ ไปละบ๊ายบาย
ครับ
แหม ยิ้มหน้าบานเลยนะ
หน้าบานอะไรล่ะ ไปทำงานได้แล้ว
กินอะไรเลอะเทอะขนาดนั้นเนี่ย
จะกินยังไงก็ได้ปะพอรู้ว่ามีคนดูแล
เอาแต่ใจตัวเองไปเถอะ เดี๋ยวจะโดน
พี่ดุเหรอ หนูดื้อนะ
ยังไม่หยุดอีก
โอ้โห คู่นี้หวานกันจังเลยนะเนี่ย ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้อ่ะคิดว่าพวกแกสองคนเป็นแฟนกันแน่นอนเลย
หืมยังไม่ชินอีกเหรอ นี่ฉันถามพวกแกสองคนจริงๆนะ ตัวติดกันทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อหรือไง ฉันกับมะเดื่อเจอหน้ากันนะยังเบื่อกันเลย
เอ้า ถ้าเราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะก็ไม่มีใครคบแล้วนะ
เอ้า เพิ่งสังเกตว่าวันนี้แกใส่เสื้อยืด
นี่นะเหรอ สินค้าใหม่ของห้าโมงเย็น แชนแนล เสื้อยืดซีน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม
อุ้ย เนื้อผ้าดีเวอร์
ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมแวะไปดูที่บ้านส้มนะจ๊ะ
อุ้ย ฉันยังไม่ได้ส่งเมลให้หัวหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อ๋อ ฉันไปด้วยสิ
เมื่อไหร่เขาจะได้เปิดตัวบ้างเนี่ย
รอเขาก่อนนะ อีกไม่นานหรอก มากินข้าวดีกว่าเขาป้อนเอง ใส่ใจลงไปด้วยคำนี้ <laughs> แบบนี้สิ คนเก่งไม่งอแง อร่อยไหม
อ้าวนุ่น สวัสดี
อ่ะเขาฝากเก็บหน่อยสิ
อ๋อได้ได้
ขอกลับก่อนนะ ไว้เจอกัน
อีกตั้งนานนะกว่าจะได้เจอ
แค่คืนเดียวเอง ยังไงเขาก็ตอบไลน์นุ่นตลอด
ที่รักครับกลับบ้านกัน
ไปกันนะ
วันนี้เหนื่อยไหมที่รัก
ไม่อ่ะ
เออวันนี้ไอ้นายชวนเขาไปเตะบอลด้วยอ่ะแต่เขาปฏิเสธไปแล้วนะ
อืม
แค่เขาบอกว่ามารับหมวยนะมันก็หาว่าเขากลัวเมีย
อืม
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับนุ่นไง
อ๋อจะรีบไปไหนของเขาอ่ะที่รักวันนี้ที่รักไม่คุยกับเขาเลยนะ
ให้คุยอะไรอ่ะ
ไม่อยากรู้บ้างเหรอว่าวันนี้เขาทำงานเป็นยังไงเจออะไรบ้างเนี้ย
ก็เหมือนเดิมปะ
เออก็ใช่
อืม เราจะให้เขาถามอะไร
รหัสอะไรอยู่มันเกิดอ่ะอ๋อไม่ใช่เฮ้ยนุ่นเหรอไงวะ
นุ่น
อามมาได้ไงอ่ะ
อามรู้เรื่องของเราหมดแล้วนะ
เขาอยากให้หมวยเลือก ว่าจะเลือกเขา หรือเลือกนุ่น
เขาเลือกไม่ได้หรอก เขาจะทิ้งอามทั้งนั้นที่ยังรักได้ยังไง นุ่น นุ่นก็เป็นทุกอย่างในชีวิตเขานะ เขาขาดนุ่นไม่ได้จริงๆ เราจะอยู่ด้วยกันสามคนได้ไหม นะ เขาอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าขาดคนใดคนหนึ่งไป ได้ไหมอ่ะ เขาขอละทำเพื่อเขาได้ไหมอ่ะ เขารักอามนะ มาถึงแทนที่จะช่วยยกของฟึดฟัดไปซะละเป็นผู้ชายซะเปล่า
อย่าไปว่าอามเลย แค่อามรับเขามาอยู่ด้วยอ่ะ มันก็ดีแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวเขาช่วยนุ่นเก็บของนะ
อ้าว ลงมากันแล้วเหรอ
เห็นไหมเนี่ยมีนุ่นอยู่อะดีจะตายปกติเขาไม่ตื่นมาทำกับข้าวอยู่แล้วแล้วนี่ตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
จำไม่ได้อ่ะ แต่จำได้ว่าเมื่อคืนเห็นใครก็ไม่รู้นอนน้ำลายบูดอยู่ข้างๆอ่ะ
อามหรือเปล่า น้ำลายบูดไม่น่าใช่เขานะ
ไม่ใช่หรอก เห็นอามเขาตื่นไปวิ่งตั้งแต่นุ่นลงมาทำกับข้าวแล้ว
ไปกินข้าวกันดีกว่า
หืม
น่ากินจังเลย
โอ้ยนุ่นจะกวาดมาโดนอะไรเขาเนี่ยเขาดูหนังอยู่
เอาแต่ดูหนังไม่ช่วยกันทำงานบ้านบ้างล่ะ
ไปเรียกอาร์มนุ่นปกติอาร์มเขาเป็นคนทำ
เธอซักผ้าให้ฉันด้วยเหรอ
อืมก็ซักหมดอ่ะของฉันด้วยของหมวยด้วยจะเหลือของเธอไว้ทำไมล่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวช่วยตากนะ
อืมเดี๋ยวเขาต้องกลับบ้านไปหาแม่หลายวันอะมีใครลาไปกับเขาได้บ้าง
ช่วงนี้ไม่ได้อ่ะติดโปรเจกต์ด้วย ลาไม่ได้ชัวร์
ตำแหน่งเราก็มีกันแค่สองคน ถ้าหมวยลาเขาลาแล้วใครจะทำงานล่ะคะคนสวย
เออลืมไปเลยอะงั้นนุ่นทำงานแทนเขานะ
ได้สิแต่กลับมาหมวยต้องมีรางวัลให้เขานะ ขำอะไร
อ้าว ก็แค่มันตลกดี
ตลกเหรอ เดี๋ยวเหอะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาซื้อของมาฝากทั้งสองคนเลยโอเคไหม
โอเค
อยู่ด้วยกันนะอย่าตีกันนะ
โอ๊ย นี่เดี๋ยวฉันเช็ดเอง
รอบหน้าทำเมนูแบบธรรมดาธรรมดาบ้างนะไม่ชอบเผ็ดอ่ะ
กลับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง ขับรถกลับมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลย
กะว่าอยู่แล้วแหละ นุ่นกับอาร์มก็เลยเตรียมกับข้าวรอหมวยไว้
ที่รักทำเองเลยเหรอ
จริงๆนุ่นเป็นคนทำอ่ะเขาเป็นแค่ลูกมือ
นี่เขาไม่อยู่แค่สามวันไปสนิทกันตอนไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าสมานฉันท์กันแล้วอะ
อันนี้ใช่ป่ะที่บอกอ่ะ
ใช่ แต่ร้านเนี้ยส่งนานมากเลยนะ เขาจะส่งกี่วันเหรอ
ก็ เจ็ดวันมั้ง
งั้นก็สั่งเลยสิ
สั่งอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ของเล่นอะ
ของเล่นเหรอ โตป่านนี้เรายังสั่งของเล่นมาเล่นกันอีก
อ่ะมาตัวนี้ไปตากเลย
ตากตัวนี้อยู่เว้ย เอ๊ะ ไม่เอาเอาไปเลย เอาไปเลยนี่ นี่นี่
อ้าว ไหนอามบอกว่าจะไปหาเพื่อน นุ่นก็บอกว่าจะกลับค่ำ ทำไมรองเท้ายังอยู่อ่ะ
เพราะอะไร
เขาขอโทษ แต่เขารู้สึกว่า เขาเริ่มชอบอาร์มแล้วอะ
เขาก็รู้สึกชอบนุ่นแล้วเหมือนกัน
แต่จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเพราะเขาเองแหละ ถ้าเกิดว่าปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป เรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมได้ไหม
แล้วถ้าเขากับอาร์ม อยากคบกันล่ะ
หมายความว่ายังไงอะ เราจะคบกัน โดยที่ไม่มีเขาเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนต้องการ เขาก็จะยอมรับมัน
ตั้งใจทำงานนะครับ
เธอก็เหมือนกันนะ ไปละ
อ้าวหมวยทำไมมากินข้าวคนเดียวล่ะ แล้วนุ่นไปไหนไม่มากินข้าวด้วยกันเหรอ
อ๋อ นุ่นไปกินข้าวกับแฟนอะ
อ้าวตอนเธอมีแฟนฉันก็เห็นเธอมากินข้าวด้วยกันทุกวันแต่ทำไมเวลานุ่นมีแฟนทำไมไม่มานั่งกินข้าวกับเธอเท่าเทียมเวอร์
อย่าไปว่านุ่นเลย ฉันเองนี่แหละที่อยากมากินข้าวคนเดียว
ถ้าเหงาอ่ะ งั้น ให้พวกฉันนั่งเป็นเพื่อนไหม
ได้สิ เรากินอะไรมาหรือยัง
อร่อยไหม อร่อยไหมเจ๊สั่งมากินบ้าง